อันมันมุนลงหรือจังได๋ อันนี้ก็ได้
เออ มันขมลง สบายดีพี่น้อง สบายดีสู ป๊าด ตัวน้องมอสกับเมียก็มาเกี่ยวข้าวนายายเงิงนะสู
สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้เวลากินข้าวเช้าแล้ว
สี ไว้กูซิมหน่อยเด้อ อันกระต่ายนะสี ไว้กูซิมหน่อยกระต่ายนั่น
เออ อีสี มึงจะไปกินเด้อ
มึงได้สี
กูลืมบอก มึงอย่าไปจกไหน
มึงตายแท้ๆ ได้
กูยังบ่ได้เอือบเด้อหั่น
เอ้า
อย่าไปไงผู้บ่าว
บ่ได้จก กินแต่
หลีกแม่หน่อยลูกหลา เอิ้นแม่แม่ ตายโลดสู ขนาดลูกเอิ้นแม่นะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ใช้กระต่าย
บ่ อีอ้ายอีเอื้อย สุมาจักโมง สุมาจักโมง
ประมาณ 7 โมง
7 โมง
นู่นน่ะมา 6 โมงกว่า
มึงมาหยัง
สวย
มาส่งของ
พ่อ
มาส่งของแล้วก็ไปแต่งเครื่องมาใหม่ ลงมือก็กระต่ายค่ะ
มากันลุมไปเลย
กระต่าย
นอนวัดมา
มึงเป็นอะไร มึงรีวิวดู กระต่ายนะ
เพื่อนรีวิวเพื่อน
โอ้ย กระเทยสองโตนี่เนาะ จะแม่นมัน
แซ่บแซ่บจ้า
แม่นมันกินบ่เลือกค่ะ
ของแปลกค่ะ จังได๋
นวด
จะมาขึ้นหัว
ใหญ่ไวๆ เด้อลูกหลา แสงมันสะท้อนเนาะ ผัดหยังบัดนี้ ขั่วหมูนะ กะนั้นเขาเจ้ากินข้าวเช้าเบิดแล้วบ่
เพิ่นสั่นเรื่อยนะ สีสัน
ทุบมันแล้วเอาเครื่องใหม่ซะเอื้อยเอ้ย เดี๋ยวกูสิพามึงไปออก
ใครจะซื้อให้หนูเนาะบัดนี้
มึงกะผ่อนจัก 20 ปีนี่
20 ปี เอาเลย
นี่บ่เชื่อ ได้โทรศัพท์ใหม่
โอ้ ยื่นตายก่อน
ยื่นตายก่อนแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้ว คันสิฮู้ว่าตัวเองสิตายก็ต้องรีบทำแต้ม ล่ามันเข้าไปเหยื่อนะ
หาผัวให้เสี่ยว
ฮะ
หาผัวให้เสี่ยว
หาผัวให้เสี่ยวมึง โอ้ย งามปานนี้ก็ยังสิให้หาให้อยู่เนาะ
บ่ได้หาเด้อ แต่อยู่ฟังยังบ่ได้มีผัว
เนาะ
น่ะ
หากะใส่เองจ้ะ
ก็สิให้หมู่
ว่าได้
หากะใส่เองจ้ะ
อีกเลยว่า
ก็สิให้หมู่ ดูว่าเขาเป็นตัวอย่าง
เป็นอะไรเอื้อย
เอื้อย
เป็นไงเอื้อยกัน
ถ่านคือมาแตกกะด้อแท้บ่
นางบ่ใส่เอง นางกินเอง
อีเอื้อยว่า
ยายเงิงนางบ่กินบ่ข้าวนะ
จงไว้ให้เอื้อยนำบ่
บ่
แล้วไปค่ะ
กาแฟนี่สิชงใส่อันเหยือกเลยบ่
ใส่ขวดลงไปขวดหนึ่ง
บ่มีขวดน้ำน้อยติสุย เออ ชงใส่ขวดน้ำน้อยเด้
อันนี้คืออะไร อันนี้ โอ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
มีเพิ่นมาเตะบานตะกี้ว่าเขาเตะบานเมือพายกระสอบอ้อมเดินโรงเรียนโลด เก็บ
โอ้ <laughs> แซ่บอยู่สู สองโต
แซ่บเนาะ
แซ่บ แต่ว่าแซ่บ
ใหญ่มากที่สุดเลยนะ
ว่าอะไร
แซ่บ
มันพาเสี่ยวกูไปนั่นอยู่เด้อ
แซ่บ แซ่บกว่า
สิมาว่าเมื่อคืนยังบ่ชวนหมู่นะ
ก็ว่าซั่นนะ
โอ้ย หันมันไปค่ะ มันบ่ม่วนซ้ำ
เป็นยังไง ส้มน้ำหนา
สะออนหัวมัน
บ่ม่วนเมื่อคืนนี่นะ
คืนเดียว
จำน้ำหนาจะไป
มันคืนเดียว บ่ม่วนแซ่บ
พากันคุยลงก็ตำบักถั่วนะ
ไปกับอะไรนี่
หำน้อย คุยหลายๆ แน่
เอาบ่คุณเป้นี่
ผู้น่ะงามปานนี้สิให้กูหาผัวให้สิ โอ้ย กูเบิ่งนางนี่ย่างอันผ่านฮั้วเขาเจ้าว่าได้บ่จักส่ำผัวน่ะ
แม่นบ่
อ๋อ
เห็นผู้ชายหลายอยู่ในอยู่ลุ่มนะ จับเอาเด้อ
จับหลายแท้
จับง่ายได้
แจ่วคือคนเด้อ
พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เบิดบ่ได้ออกเด้อค่ะ
สีมึงกินหลายแท้สี เออ ของฟรีมึงเลยใส่เต็มที่ แต่ของเสียเงินเด้ ลุกแต่เฮิง
มันกินตัวนี้ได้ทั้งเต็ม มันกินบ่ได้
มึงกินแต่ไข่
บ่เสียใจเด้อเอื้อย ขออีตนเอื้อยขอเด้
ไห้ออกมา
ว่าเลยเอื้อย
บ่ สรุปแล้วผู้ใดสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้สูนะสัว
เออ พ่อ นั่นแหละ หมอยแหละ มันต้มสุกไว แล้วก็พริกกับพริกต้มไปเลยเด้อแม่ ยายเอาไปปลูกก่อน
หำน้อยถือข้าวมาเองติ บักดำบ่ได้มาบ่นี่
ยังมาแต่แม่
มาแต่บ้านบอกเฮาตี 2
เนาะสู
ขึ้นมาแน่ ตารางใจเอ้ย เอากระตุกน้ำขึ้นมาแน่
อันนั้นพ้นบ่อนมึงเลย บ่อนมึงทัก เอาพี่ไว้เงามึง
พี่น้องกินไปกินมาแล้วสองคนค่ะ
จะไปลูกป้าแม่เลยลูกหลา
ไม่เป็นไรค่ะ หนูใส่เลย
นั่งกินนะ
พี่พ่อน้องจ้ะ ไม่
ไปพี่นั่นแหละ
ขั่วหมูสิลาบนะนั่นนะ บ่ ก่อนจากไปขอถามเจ้าภาพหน่อยสักคำ
สบายดีนะพี่น้อง
มึงว่าแนวกินมึงสิพอติ หือ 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 หือ
พออีกแล้วขาวเด้น่ะ 5 กิโลก็ยังบ่ได้เฮ็ด
5 กิโล
หมู 15 กิโล
คน 90
พออีกแล้วขาวเฮาน่ะสิพอ
กูอยากให้มึงเบิ่งคน
เพราะว่ามันมีข้าวปุ้นเยอะนะ มันได้ขาว มันมีข้าวปุ้นนะบ่พอแท้ อันนี้มีข้าวปุ้นแล้วมันโอเค
ไผอยู่ทางใดเนี่ยเนาะ ผู้บ่าวอยู่ทางใดเนาะ กูสิลงไปแซวนี่
อยู่แถวนั้นแหละ
อยู่แถวนั้นหากบ่เห็นเขาติ จักมันอยู่มุมใด มันปิดหน้าปิดตา
ฮ้องหาเต้ในซ้ายผู้บ่าวนะว่าสิ
ผู้บ่าวอยู่ไสลูกหลา
ผู้บ่าวอยู่ไสนอ จักว่าแหละ
ลงไปฮอดพุ้นละตินี่นะ
มันสิแล้วคาบเที่ยง
สงสัยเขาเจ้าสิเมา
ว่ามันสิแล้วคาบเที่ยงนี่
ฟ้าวแล้วไวๆเด้อพี่น้อง แล้วก็พากันขึ้นมากินกระดูก อ้าว นี่นะนี่
กระดูกหมู
กับกินหมากซาเวอร์ หนึ่งหมากซาเวอร์ มึงกะป่นปลาข่อหาติ ขนาดนะค้างไว้อยู่นะ ป่นปลาเข้าไปเพิ่มติ
กินก็ได้ ปลาข่อดอกมาเนี่ย
ป่นกบมันติ
มึงบ่ต้องมั่งสิ เรื่องปลาข่อนี่มึงบ่ต้องมั่ง
เอา
ป๊าโต เว้าอีหลีเด้อ อันนี้เด้อ บ่ เขาสิบ่จกตากันบ่ แนวกินหั้นแหละ
อันนี้นะสิชวนบ่อีเตอร์ใหญ่ แล้วก็
ลาบอยู่ ย่านจกตากัน
ถ้ากับพ่ออยู่แล้วเขาว่า
มึงให้กำลังใจเจ้าของ
โอ้ย งูนะนะพี่น้องเอ้ย
แต่กูว่านะ เป็นกูนะ กูหนีก่อน <laughs> กูหนีก่อนเด้อ จุลุมมาอย่างนั้นกระดอกกระเดี้ยแท้ สุพากันมาหยัง ลึกพิโลแท้
คนที่ว่าเด้
90 มันหลายอหลีอหลอเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้สิลาบ อันนี้นะ โอเคพี่น้อง หมากถั่วนี่กินกับลาบบ่ หมากถั่วนี่สิได้กินกับลาบเหรอวะ
สงสัยสิได้กินกับลาบ
ถั่วหมากแตง คนหลายอีหลีเด้อคุณพี่เอ๋ย บ่แม่นว่าเว้า อันนี้คือเรื่องจริง เยอะจริงๆ ยังบ่ได้ลงฮอดทุ่งนาอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเฮาสิลงไปก่อน สูไวๆ สู อีกสองโต